ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านและก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ช่องช่างฝีมือของผมอยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 11 นะครับ มกราคมนะครับ วันนี้ก็ยังไม่มี FC เข้ามาครับ ยังไม่มี FC เข้ามาเลย ก็เลยมานั่งทักทายกันหน่อย เพราะว่าไม่มีคลิปลง ไม่มีรถเข้าเลยไม่มีคลิปลงนะครับ ก็เลยมานั่งทำคลิปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มี FC โทรเข้ามาหาหลายท่านอยู่ครับ เข้ามาสอบถามเรื่องแอร์นี่หลายท่านอยู่ แต่ยังไม่มีใครเข้ามานะครับ ถ้าจะมาก็รีบๆนะครับ เพราะว่าถ้ามาพร้อมๆกันเดี๋ยวผมจะทำไม่ทันนะครับ อย่าลังเลครับ อย่าลังเล เอารถมาตรวจเช็คตรวจซ่อมดูก่อนได้ครับ มาตรวจเช็คดูก่อนว่าเป็นอะไรนะครับ มันเสียหายมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราพูดกันทางโทรศัพท์ทางไลน์เนี่ย ผมไม่เห็นหน้างาน ผมก็อาจจะประเมินราคาได้ไม่ตรงนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อน อาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้แหละครับ เพราะเราไม่ได้เห็นหน้างาน เราไม่ได้เห็นเนี่ย ราคามันอาจจะขึ้นได้ลงได้เหมือนกันนะครับ ผมประเมินราคาไปเท่านี้มันอาจจะขึ้นเพิ่มขึ้นได้ อาจจะลดลงมาได้ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าความยากง่ายของงานด้วยนะครับ ถ้าทำงานมันง่ายมันก็ค่าแรงมันก็จะถูกนะครับ ถ้างานมันยากทำยากค่าแรงมันก็จะสูงนะครับ ก็เป็นหลักของบริการหลายๆที่เขาก็คือเขาก็ยึดถือหลักตรงนี้นะครับ อะไรมันทำง่ายก็ราคาก็จะถูก อะไรทำยากมันก็ราคาก็จะแพงนะครับ ก็วันนี้ก็ว่างๆครับ ว่าง วันนี้ว่าง ท่านใดจะเอารถเข้ามาก็เชิญได้นะครับ อาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าก็ยังไม่มีใครนัดนะครับ ยังไม่มีคนนัด ถ้าจะรถเข้ามาก็เอารถเข้ามาได้เลยนะครับ อารมณ์มาตรวจเช็คตรวจซ่อมมาทักทายมาตรวจก่อนก็ได้ มาเช็คดูก่อนได้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ มันเป็นอะไร มันเสียหายมากน้อยแค่ไหนไหม อะไรเงี้ย เอารถเข้ามาตรวจเช็คตรวจซ่อมดูก่อนได้ครับ มาเช็คดูก่อนว่ามันอะไรต้องเสียไหม มันถ้าหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะ สู้แดดไม่ได้นะครับ เพราะหน้าร้อนมาเนี่ย งานแอร์มันก็จะเยอะนะครับ ถ้าท่านใดว่างๆก็เอารถมาเช็คได้ ผมเปิดทุกวันครับ เสาร์อาทิตย์ผมก็เปิด วันหยุดราชการผมก็เปิดนะครับ แต่ขอเพียงนัดผมแค่นั้นเอง มาหาผมในนัดผมอย่างเดียวนะครับ มาหาผมนี่นัดผมแค่นั้นเองครับ นัดว่าจะมาวันนี้ วันนี้เวลาเท่านี้นะครับ ผมก็จะจัดสถานที่ไว้รอนะครับ นะครับ ถ้าไม่นัดผมก็จะได้ไม่ได้จัดสถานที่รอนะไม่ได้จัดสถานที่ ผมจะไม่ได้เปิดแบบโอเพนนะครับ แต่เราจะทำแบบมีการนัดลูกค้านัดผมก็จะเปิดสถานที่แห่งนี้นะครับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สถานที่ผมนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คือนี่คือสถานที่ที่เอาไว้ต้อนรับ FC ที่จะเอารถเข้ามาซ่อมนะครับนี่ผมก็จะเอารถออกนะครับ ประมาณนี้มันก็จะ อันนี้หลังคานี่ผมก็ปรับใหม่นะครับทำใหม่เพิ่งทำเสร็จนะครับ นี่ก็ซื้อนี่มาใส่ละ ซื้อผ้าเต็นท์นี่มาใส่ใหม่นะครับ ข้างนู้นก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เอาไว้บังแดดบังฝนมันร้อนนะครับ ข้างบนนี่ก็ใส่สแลนนะครับ ใส่สแลนด้วยเพราะหน้าร้อนมันจะร้อนเลยซื้อสแลนมาใส่ ใส่สแลนชั้นบน ก็เดี๋ยวจะซื้อมาใส่อีกครับ เอาสแลนมาใส่อีกนะครับสแลนมันได้กันแดดเนี่ยกันร้อนได้หน่อยนึงจะซื้อสแลนมาใส่อีกก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมตอนนี้ก็ไม่มี FC เข้ามา อยู่อีกทีหนึ่งนะครับว่างๆ <coughs> นี่ก็ว่างๆผมก็ทำเต็นท์นี่แหละครับทำเต็นท์เอาสแลนใส่ หาผ้ามามีใหม่นะครับปูผ้าใหม่เอาผ้ายางมาคลุมหลังคาใหม่นะครับ เอาผ้ายางมาคลุมหลังคาใหม่ว่างๆก็ทำพวกนี้แหละครับ <coughs> ว่างๆก็ทำนี้ใส่สแลนแต่ตอนนี้ก็ทำไอ้แค่นั้นเอาทำดีไม่ได้ครับเอาแค่พอหลบแดดหลบฝนก็พอหลบแดดหลบฝนได้ทำงานได้ก็โอเคแล้วครับ ส่วนเต็นท์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเข้ามาก็จะสังเกตดูป้ายของผมนะครับ ป้ายตรงนี้จะไว้ตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมจะไว้ตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมไว้ข้างตรงนี้มัน FC เข้ามามองไม่ค่อยเห็น หลังคาก็ใส่สแลนเข้าไป ใส่สแลนกับผ้าเก่าคลุมไว้ด้วย อยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เอาลังเก่ามาใส่ กันความร้อนอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าหน้าร้อนมันจะร้อนมากนะครับ ว่า ตรงนี้มันที่มันต่ำครับ ที่มันต่ำ หน้าร้อนมันจะร้อนก็เลยเอาอันนี้มากัน ร้อนให้หน่อยเอาลังที่ ใส่บอล อะไรแอร์นะครับ มาใส่บนหลังคานี้ ให้ได้กันความร้อนได้หน่อย อันนี้ก็เป็นระบบแอร์ที่ผมเอาไว้อบรมให้กับลูกศิษย์นะครับ มาที่นี่ก็ต้องทุกท่านจะได้รู้ระบบแอร์เป็นอย่างนี้แหละครับ จะได้เข้าใจในระบบแอร์ด้วยนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามผมได้นะครับตอนนี้ระบบแอร์ ปัญหาระบบแอร์ เราเห็นมันก็ไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าบางครั้ง ก็แก้ปัญหากันไม่ตกก็มีนะครับ ระบบแอร์รถยนต์นะครับ มันก็มีไม่เยอะ นะครับก็มีคอมเพรสเซอร์ แผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนหรือว่าคอยล์ร้อน มี evaporator หรือว่าคอยล์เย็นวาล์ว expansion valve นะครับ นี่คือระบบแอร์มันก็ไม่มีอะไรมากครับ นะฮะเราถ้าเราเข้าใจมันเราก็แก้ปัญหามันได้นะครับ ผมอยู่นี่ครับวันนี้ว่างๆผมก็อยู่ที่นี่แหละครับอยู่ที่นี่นะครับ จะให้ดีนะก็ควรจะเอารถมาตรวจเช็ค ตรวจซ่อมก่อนนะ มาเช็คดูก่อนมาประเมินราคาก่อนก็ได้นะครับ ถ้า สะดวกนะครับสะดวกผมอยากให้รถมาตรวจเช็คผมจะดูวิเคราะห์ ประเมินหน้างานที่ถูกต้องนะครับ บางคนเข้ามาก็อาการอย่างงู้นงี้นะครับ บอกนู่นนี่พอมาถึงที่นี่แล้วก็ ไม่เป็นอย่างที่บอกนะครับ เจอหลายคันเหมือนกันครับว่าพอดีลูก บางท่านท่านไม่ใช่ ช่างครับบางทีท่านอาจจะพูด ตามอาการนะครับแต่ถ้าตามมาหาช่างมันอาจจะมีอาการอื่นแทรกซ้อนเข้ามา ไปเจอหลายคันบางคันเข้ามานี่ตู้แอร์รั่วน้ำยาแอร์หาย พอตรวจไปตรวจมาก็เจอ คอมมีปัญหาด้วยอย่างเงี้ย มันเจอปัญหาซ้ำซ้อนได้นะครับ เจอปัญหาซ้ำซ้อนเจอปัญหา ต่างๆขึ้นมาได้นะครับมันก็เลย บางครั้งมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ คุณคิดก็ได้นะครับ เคยเจอหลายหลายหลายคันนะครับ ที่เข้ามาบางคันก็ น้ำยาแอร์หายพอน้ำยาแอร์หายเสร็จมาตรวจเช็คเจอคอมเพรสเซอร์ ไม่ดีอะไรเงี้ย มันเจอปัญหาซ้ำซ้อนกันอย่างเงี้ยมันก็ ต้องเข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจว่าผมทำงาน แบบอะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับ ถ้าอะไรไม่ดีคุณจะใช้ก่อนเนี่ยผมก็ อย่ามาโทษช่างนะครับ ว่าเออทำไมไม่แนะนำกันอะไรเงี้ย นะครับ แต่ ที่นี่ก็ ถือว่า FC มาที่นี่ก็ถือว่าเข้าใจกันดีนะครับ เข้าใจดี มีปัญหาเดี๋ยวคุยกันได้นะครับ ถือว่าไม่มีปัญหาเรื่อง ซ้ำซ้อนทุกคนก็เข้าใจ แต่อยากจะบอกบางคนเข้ามา เออทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับ บางทีอาจจะมี อะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย อาจจะมีอะไรนิดหน่อยว่า เออ มันจะ ไม่เป็นตามที่เราตกลงกันไว้นะครับ ว่าเออ ราคาที่จะลงกันมันเท่านี้เพราะว่าจริงๆมันมากกว่านี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากให้เข้าใจกันนะครับ มา คอมไม่ทำงานเลย มาเจอปัญหาหลายอย่างนะครับ มานี่ คอมก็ไม่ทำงานนะครับ บางคันเข้ามาคอมก็ไม่ทำงาน ไฟก็ไม่จ่าย น้ำยาก็หาย อันนี้ก็รั่ว อันนั้นก็รั่วนะครับ เจอปัญหาหลายๆอย่างนี่ก็ต้องเข้าใจกันนะครับ ต้องเข้าใจกันเข้าใจช่างเข้าใจช่างนะครับ เออ บางครั้งก็ การทำรถมันต้องใช้เวลานะครับ ถ้ามันเป็นมากๆนี่ก็ต้องใช้เวลา นะครับ ในการแก้ไขนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายนะครับ ก็มีอะไรครับวันนี้ว่างๆก็มาคุยมาพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยคุยกันไป ต่างๆนานานะพูดง่ายๆนะครับ จะพูดให้ฟังเรื่อง ปัญหาที่ประสบมานะครับนะฮะ บางท่านก็ มาบอกว่าเออน้ำยาแอร์หายอะไรเงี้ยก็พูดกันให้ฟังพูดให้ฟังกันนะครับ น่าจะให้ดีนะควรจะรถมาตรวจเช็คดูก่อนว่ามันมีปัญหาไหม นะก็คือบางครั้งก็น้ำยาแอร์หายมาตรวจเช็คอีกทีโอ้โหคอมมีปัญหาด้วยนะฮะ นี่คือปัญหาหลักนะครับ ปัญหาไม่ได้เกิดอย่างเดียวนะครับ บางคันก็มาเจอ แผงรั่วคอยเย็นรั่วอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเรื่อง อยาก เรื่องที่ บางคนอาจจะไม่พร้อมมาอะไรเงี้ยครับมาเจอปัญหาซ้ำซ้อนในบางที ไม่พร้อมเงี้ยมันก็ ไม่เป็นไรครับไม่พร้อมก็ไม่ได้ทำผมก็ไม่ว่าเอามาแล้วมาตรวจเช็คดูก่อนก็ได้ครับ บางคนก็พร้อมบางคนก็ไม่พร้อมนะครับ แต่อายุการใช้งานของระบบแอร์มันก็มีทุกตัวนะครับ อายุการใช้งานระบบแอร์มันมีทุกตัว มันก็มีทุกตัวนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยมัน พวกวาล์วไดเออร์ มันมีอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับมัน ทุกวันนี้ก็ทำให้มีอายุการใช้งานทุกชนิดรุ่นใหม่ๆเนี่ย ถึงเวลาลองสังเกตดูว่าถึงเวลามันก็พังถึงเวลามันก็เสีย ระยะเวลามา 4-5 ปีก็เริ่มไม่ดีแล้วครับ ก็พูดกันคุยกันไปครับวันนี้ว่างๆ ไม่มีอะไรนะครับก็คุยกันไป พูดกันไป นะครับ ว่างไม่มี FC เข้ามาวันนี้นะครับ ก็เลยมาคุยมาทักทายกันนะครับ ก็อยากให้ ว่างๆเนี่ยรถเข้ามาเช็คได้เลยครับเข้ามาตรวจเช็คมาตรวจ ดูก่อนก็ได้ครับมาตรวจเช็คดูก่อนว่ามันอะไร เสียต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าบางครั้งเข้ามาแล้วมัน <coughs> หรือไม่ก็ต้องเข้ามาก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับกับ ความเป็นจริงนะครับว่านี่มันเสียนี่มันเสีย ผมเข้าใจ ทุกคนที่ใช้รถนะผมก็ใช้รถเหมือนกันผมก็ต้องเข้าใจถึงเวลามันเสียมันก็ต้องเสียนะครับ แต่บางครั้งกระเป๋าเรามันมีเท่าไหร่เนี่ยผมก็เข้าใจอยู่ว่า บางครั้ง ปัจจัยเราอาจจะมันไม่พอ ในการซ่อมนะครับ เนี่ยถ้าเราอยากจะ ไม่อยากเสียมาก เราก็ต้องมาเสียน้อยๆก่อนนะครับคือมาดูแล อุปกรณ์ในรถยนต์ก่อนนะครับ ผมก็เคยบอกประจำนะครับอุปกรณ์ในรถยนต์พวกนี้ นะครับ นะฮะ พวกอุปกรณ์พวก วาล์วนะครับ expansion valve แล้วก็ receiver dryer ตัวนี้มันมีอายุการใช้งานนะครับ มีอายุงานถ้ามัน ตีมันตัน มันก็ทำให้ ระบบแอร์มันมีปัญหาได้นะครับสองอย่างเนี้ย มันจะช่วย ลดปัญหาเรื่องคอมเพรสเซอร์พังเลยนะครับถ้าพวกนี้ ตีบตันนะครับมันจะทำให้คอมเราพัง เดี๋ยว อย่างนี้ครับเนี่ยคือไส้ dryer นะครับ ถ้าในแผงบางรุ่นมันจะมีไส้ dryer อยู่ข้างในนะครับ เนี่ยมันอย่างเงี้ย อย่างนี้ถ้ามันตีบมันตันขึ้นมาคอมเราก็พังนะครับ ถ้าเรามาดูแลตัวนี้ก่อน มันก็จะทำให้คอมเราคอมเพรสเซอร์เราไม่พังนะครับ ถ้าบุนี้ตันน้ำมันมันก็ลงไม่ทันนะครับ น้ำมันลงไม่ทัน ตัวนี้สำคัญที่สุดคือ dryer นะครับ แล้วก็ expansion valve นะครับ แต่พวกนี้มันก็มีโอกาสเสียได้นะครับ เสื่อมสภาพได้นะครับ พวกนี้ expansion valve นะครับ ดูมันดำๆอยู่ นี่คือ expansion valve นะครับ จะให้ดูครับเนี่ย ผมถอดมาเนี่ยเจอสภาพนี้เยอะนะครับ เยอะนะฮะเนี่ยคือตัวที่ทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์เราพัง เนี่ยตัวนี้ที่ทำให้คอมเพรสเซอร์เรามีปัญหาคอมเราพังได้นะครับ คือตัว dryer เนี่ยนะครับ มันตันดำๆเงี้ยแค่นานๆก็จะดำเงี้ยโอ้โหนะครับ ตัวนี้ถือว่าคอมเนี่ยน้ำมันดำตัวนี้พวกนี้เราคอมพังนะครับคอมแต่โชคดีที่ยังไม่น็อกนะครับที่โชคดีที่ยังไม่น็อกถ้าปล่อยไปก็โอกาสน็อกก็สูงนะครับมันเก็บไว้เงี้ยนะครับ ก็มาดูมาแลกันนะครับ มาดูแลกันก่อน ก่อนที่มันจะพัง เอารถมาตรวจเช็คมาดูแลมันก่อนก่อนที่มันจะพังถ้าพังมากมันก็เสียมากพังน้อยก็เสียน้อยนะครับ แต่ที่สำคัญอย่าให้คอมแอร์มันพังแค่นั้นเองนะครับ อย่าให้คอมเพรสเซอร์แอร์พังแค่นั้นแหละครับคอมเพรสเซอร์แอร์พังมันก็ราคามันจะสูง พวกคอยล์เย็นพวกแผง dryer มันก็ไม่สูงเท่าไหร่แต่คอมมันราคามันก็สูงนะครับ ก็หลักหมื่นขึ้นนะครับ ทุกวันนี้คอมเพรสเซอร์แต่ละตัวก็หลักหมื่นขึ้นนะครับ นั่นขึ้นอยู่ที่รถนะฮะแต่อย่างต่ำก็หลักหมื่นขึ้นอยู่แล้วนะครับคอมรถยนต์แต่ละชนิดนะครับถ้าเข้าศูนย์ก็จะแพงกว่านี้นะครับคืออยากจะให้มาบำรุงรักษาเบื้องต้นพวกน้ำมันคอมเนี่ยผมก็เคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ว่าน้ำมันคอมก็มีอายุการใช้งานนะครับ ถึงเวลามันก็ต้องเสื่อมสภาพพอมันเสื่อมสภาพมันก็จะทำให้การหล่อลื่นของระบบไม่ดีแล้วก็ทำให้การไหลเวียนของระบบไม่ดีนะครับ เพราะน้ำมันคอมมันจะผสมไปกับน้ำยาแอร์แล้ววิ่งอยู่ในระบบแอร์นะครับ มันวิ่งอยู่ในระบบแอร์ถ้ามันหนืดปั๊บมันอาจไปตันที่วาล์วก็ได้นะครับถ้าน้ำมันคอมมันวิ่งมาเนี่ยมันมาตันที่ dryer เสร็จ มันก็สามารถไปตันที่วาล์วได้นะครับ เพราะมันหนืด ถ้ามันหนืดนะครับน้ำมันไม่หนืดมันวิ่งไม่สะดวก มันก็ทำให้ ระบบ การหมุนเวียนของระบบแอร์ไม่ดีได้ครับ พวกน้ำมันคอมก็สำคัญนะครับ ถึงเวลาเราต้องดูแลมันครับ มันไม่ได้ใช้ได้ตลอดนะครับพวกนี้ ครับถึงเวลาเราต้องดูแลมันนะครับ น้ำมันคอม วาล์วเดเออร์นะครับ3อย่าง มันจะช่วยให้ คอมเพรสเซอร์เรามีอายุการใช้งานที่ ยาวขึ้น นะครับ นี่ก็มาทักทายกัน ช่วงปีใหม่ครับเดือนแรก ของปี67เดือนมกราคมนะครับวันที่11วันพฤหัสที่11นะครับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ไม่มีงานพูดง่ายๆไม่มีงานก็เลยว่าทำคลิป เล่นๆทำคลิปทักทายกันนะครับ ทำคลิป ว่างๆไม่มีงานไม่มี FC เข้ามานะครับ มีโทรเข้ามาสอบถามอยู่ครับแต่ไม่ เอารถเข้ามาบางท่านก็มานะครับ มาต้นเดือนก็มาคันเดียวนะครับมาคันหนึ่ง โทรมาถามหลายคันแต่ไม่เอารถเข้ามา นี่ผมอยากให้รถมาตรวจเช็คมานี่เลยครับว่า ประเมินหน้างานดีกว่านะครับว่านะครับ เอารถมาประเมินหน้างานดีกว่าครับเพราะว่ามันจะ ได้ สะดวกกว่ากันนะครับ ต่อไปผมคงจะให้เอารถเข้ามาประเมินที่หน้างานนะผมจะ ไม่ประเมินให้ อันนี้ละ นะครับ ประเมินที่ตามโทรศัพท์ตามทำไลน์เอาไปประเมินราคาแบบคร่าวๆนะครับ บางคนก็ ประเมินเสร็จแล้วก็เงียบเงียบไปก็มีครับ ต่อไปคงจะใช้ระบบ ประเมินหน้างานดีกว่าครับประเมินราคาหน้างานดีกว่า เราจะได้เห็นหน้างานเราจะได้เห็น รถ ว่ารถมันเป็นอะไรมัน มีปัญหาอะไรมันมีการ แต่งเติมมีอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีบางคันเจอเข้ามาโห ติดเครื่องเสียงเข้ามาเต็มเลยครับ ผมประเมินราคาไปแค่นี้ ว่าถอดทีเดียวโหเครื่องเสียง ลำโพงสายไฟ โอ้ผมจะไป บางทีเราก็พูดไม่ออกนะครับเพราะเราประเมินราคาไปแล้ว เจอเครื่องเสียงเข้าไปเนี่ยโอ้โหพอเครื่องเสียงก็ นั่งติดตั้งกับเข้าไปเนี่ยโอ้โห ใช้เวลากัน หลายชั่วโมงนะครับ บางทีบางคันติดตั้งเครื่องเสียงมาโอ้โหเยอะแยะ นะครับ แต่ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาของผมหรอกครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานานนะท่านเอง ปัญหาเครื่องเสียงเครื่องอะไรก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอก เพราะว่าผมก็เป็นช่างเครื่องเสียงมาก่อน เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนนะครับ ผมทำ พวกอิเล็กทรอนิกส์ ซ่อมพวกเครื่องเสียงมาก่อน ติดตั้งเครื่องเสียงมาก่อน <coughs> พวกประดับยนต์เมื่อทำมา หลายปีนะครับ ไม่ใช่ว่าผมนี่แต่บางทีมันก็ใช้เวลา ถอดมันก็ไม่เท่าไหร่ประกอบกลับนะครับ บางคันเนี่ยโห ปลั๊กสายไฟเยอะแยะ เส้นไหนมันเหมือนกันมาตั้งติดตั้งเครื่องเสียงใหม่นะครับพูดง่ายๆถ้าเรารื้อทีพอรื้อออกมาแล้วก็ติดตั้งเครื่องใหม่นะ มันเท่ากับติดตั้งเครื่องเสียงใหม่นะราคาติดตั้งเครื่องเสียงแล้วก็ มันก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ถอดติดตั้งเนี่ยเครื่องเสียงก็มีราคาหนึ่งนะครับ ที่ร้านเครื่องเสียงเมื่อก่อนมาทำเครื่องเสียงก็มีคนเอาให้ผม เอาเครื่องเสียงมาถอดออก แล้วก็ติดตั้งเครื่องตัวใหม่เข้าไปเนี่ยเราก็คิดราคา การถอด มันขึ้นอยู่ที่ยากง่ายด้วยครับว่าชุดเล็กชุดใหญ่ ติดตั้งเครื่องเสียงก็อยู่ที่ชุดเล็กชุดใหญ่ด้วยนะครับ คิดว่าคงจะต้องให้เอารถมาประเมินหน้างานนะครับ ต่อไปเนี้ย ผมคงจะไม่ประเมินนี่นะเพราะว่า มาที่นี่นะราคาคุยกันได้ครับ ผมไม่ได้ ว่าต้องแพงกว่าที่อื่น ผมก็เลยประเมินราคาเนี่ย ผมจะเปรียบเทียบกับราคาหน้าร้านกับราคาศูนย์นะครับ ราคาศูนย์ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ราคาหน้าร้านทั่วๆไปนี่ก็อีกราคาที่ผมก็อาจจะอีกราคาหนึ่ง นะครับ มันจะลดหลั่นกันไปนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำสูงกว่าราคาหน้าร้าน ก็ไม่ได้ทำ ต่ำจนเกิน กว่าเหตุ มันก็อยู่ในที่เกณฑ์ที่พอดีนะครับ ก็ไม่ได้สูงเกินไปไม่ได้ต่ำเกินไปนะครับผมก็พูดตรง แต่ไม่ได้สูงเหมือนกับทางหน้าร้าน หรือทางศูนย์เขานะครับ ทางศูนย์นี่ไม่ต้องห่วงพูดถึงเข้าศูนย์ราคาศูนย์ไม่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องราคาสองศูนย์ ราคาหน้าร้านมันแล้วแต่หน้าร้านบางร้าน อาจจะถูกบางร้านอาจจะแพงนะครับ บางร้านอาจราคาสูงมากก็มีครับหน้าร้าน ขึ้นอยู่ที่ แต่ละร้านเขาจะตั้งประเมินราคาไว้ที่เท่าไหร่ แต่ราคาที่ผมไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าถ้ามันแพงกว่าทางหน้าร้านเนี่ยผมยินดีให้ด่า ยินดีให้ต่อว่านะครับ นะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าช่างไม่มี ความรู้ ผมอยู่รู้ แล้วก็เป็นอาจารย์อบรมระบบแอร์ให้แก่ลูกศิษย์ ลูกหาหลายท่านก็ได้ความรู้จากผมไปเยอะนะครับ ผมให้ความรู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ไปนะครับ มาที่นี่ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องระบบแอร์นะ มาที่ต้องจบครับนั้นมาที่ต้องจบ ซ่อมแอร์ต้องจบ มาหาผมผมต้องซ่อมให้จบ ถ้าซ่อมไม่จบผมก็ไม่อยากซ่อมมาพูดง่ายๆ นะคืออะไรมันไม่ดีก็ต้องทำให้ดีนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ ลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าคือขึ้นกับ FC ด้วยว่าจะเอาอย่างดีอย่างไม่ดี แต่จริงๆผมจะทำงานทำแอร์ก็ต้องเราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ผมไม่ได้ทำว่าทำไป 2-3 วันพัง 3-4 วันพังก็ทำได้มันต้องใช้ได้เป็นปีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไป 2-3 เดือนแอร์พังนะ ผมไม่อยากทำแบบนั้นนะครับผมจะทำให้มันใช้เป็นปีๆเลย ทำทีนึงใช้ไปเลย4 ปี 5 ปีอะไรเงี้ย3 ปี 4 ปี 5 ปีอย่างน้อยแล้วครับ อย่างน้อยคือละ 4-5 ปีให้อย่างน้อยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่ที่อุปกรณ์ครับ ที่เราซ่อมนะครับ มันก็ต้องว่าไปตามความเป็นจริงนะครับ มีอะไรเข้ามาพูดคุยกันนะครับ บ้างไม่มีงาน โอเคครับคลิปนี้คงจะจบเพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ